ไม่มีคนดูอ่ะทำไงดีอ่ะ
ออกดิ
ศูนย์คน
เดี๋ยวก็มา มันยังไม่อินเทอร์เน็ตมันช้านิดนึง
ทำไมมันไม่มี
เห็นไหม คนเขารออยู่ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ <laughs> เราเล่นเราเล่น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กันมารีกำลังทำกิจกรรม อะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงเป็น เอ็ม ซี
กันมารีกำลังทำกิจกรรม ตีแบดมินตันนะคะ
ครับ เป็นกิจกรรมที่ตอนนี้เรากำลังบ้ากันมากๆตอนนี้ ตีกันแทบทุกวันที่ว่างนะครับ วันไหนที่ไม่มีถ่ายละคร วันไหนที่ว่างเราก็จะมาตีแบดกันนะครับออกกำลังกาย ก็จะชวนน้องตั้มอะไรพวกนี้มาด้วยเพื่อน
นี่ วันนี้ตั้มมาตีด้วยนะคะ
ๆ ใช่ ใครยิ้มอะไรอะ
แล้วก็มีน้องบูมนะคะ น้องของเรานะคะที่มาตีเป็นลูกศิษย์คนใหม่ของกัน นภัทร
ฮะเขายังเขายังไม่ได้ตีกับบูมเลย สวัสดีทั้งแปดร้อยกว่าคนที่เข้ามาดูตอนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยคนดูเยอะนะเนี่ย ทั้งที่จริงๆเราไม่ได้มีอะไรแบบน่าตื่นเต้นนะคะ
ใช่ครับ
ขอโทษที่นัดมาแบบนัดมาทำอะไรที่มันอาจจะดูไม่มีสาระเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะให้ชมนะคะ skill ของกันนภัทรนะคะคือกันนภัทรเป็นคนที่ชอบตีแบดมาก
มีสาระ ที่รัก มีสาระ
แล้วก็ตีแบดเก่งมาก แล้วพอเราเห็นใช่ปะเราก็แบบอยากตีบ้างอะแต่เขาอะไม่ค่อยอยากตีกับเราเท่าไหร่ เพราะเขาเหมือนแบบเราเก่งไม่พอไง
อ่า เอาละ
เราเก่งไม่พอไง เขาก็เลยไม่อยากตีกับเรา
ไม่ใช่
พอเขาตีกับเราเขาไม่สนุกไง เขาก็แบบโอ๊ยง่ายไปอะไรเงี้ย
ที่รักเขา
เขาก็เลยถึงขั้นต้องลงทุนเรียนกับครูเพื่อที่จะแบบตีให้ได้แบบ อย่างน้อยก็ไม่แย่เกินไปอ่ะ เขาจะได้ไม่ด่าเราเวลาเรามาเล่นกับเขาถูกปะ
เขาเอาแกเนี่ย
ถูกไหม
เขาไม่เคยด่าเขาไม่ด่าที่รักเลย
ถูกไหม เขาให้โอกาสที่รัก พูดแก้ตัว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มารีออน
เชื่อเห็นว่าชอบว่าเขาอ่ะ
ไม่ คือ คือนึกออกป่ะเวลา ผมเชื่อว่าคนทั่วๆไปอะเวลาตีแบดอะเขาก็จะตีแบบอารมณ์แบบ ตีโต้กันไปโต้มาธรรมดานึกออกป่ะ เพราะว่าเราตีแบดน่ะ การเริ่มตีแบดคือตีจากหน้าบ้าน ตีตรงถนนที่เราไม่มีรถนะครับ แต่ว่าพอมาตีในสนามอย่างเงี้ย มันต้องตีแบบเล่นแบบโต้กันไปโต้กันมาหยอดตบอะไรเงี้ย ซึ่ง พอเขามาเล่นอ่ะ มันต้องเล่นประเภทคู่ไง เล่นคู่กันปุ๊บ แล้วเราสู้คู่อื่นไม่ได้เว้ย เพราะว่าคู่
เราสู้คนอื่นไม่ได้อะไรเราสู้ได้
สู้ได้เพราะเขาตีอยู่คนเดียวไง ตอนแรกๆอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนเรามาทะเลาะให้คนดูดูอะ
ไม่ไม่ได้ทะเลาะแต่ว่าผมก็เลย อยากให้เขาเนี่ยมีพื้นฐานที่ดีคือมารีเป็นคนตีได้แต่ว่าเขาขาดความคล่องตัวเนื่องจากว่าขา
เป็นคนขี้เกียจค่ะ
ขาเขายาวแล้วเวลาเขาวิ่งอ่ะเขาจะเหมือนแบบ โซเซนึกออกป่ะเออคือซึ่งการวิ่งคอร์ดมันต้องวิ่งแบบก้าวก้าวคือไม่ได้วิ่งก้าวเยอะๆนึกออกไหม
ก็ก้าวได้ไงสิบนาทีแรกอะ
ได้ ก็เลย
ตอนยังไม่เหนื่อยอะ
ก็เลยจัดให้เรียนกับคุณครูที่สอนผม นะครับแล้วพอเรียนไปได้สองกี่ครั้งนะเรียนไปกี่ครั้งละ
สาม
เรียนไปสามครั้ง
สามสี่แล้ว
เออเรียนไปสามสี่ครั้งก็เห็นพัฒนาการครับตอนนี้เขาเริ่มแบบ เก่งขึ้นแล้วนะ ตีให้ดูไหมตีให้ดูให้เขาดูไหม
ได้เดี๋ยวเราจะตีให้ดูนะคะ
เฮ้ยไม่ไม่ขอบคุณเขาก่อนดิ
อันนี้อันนี้ไม้นะคะ อันนี้อันนี้ลูกนะคะ
มา
เราตีให้ดูไง
ไม่วันนี้เราเหตุผลที่มาคือเรา
ตั้ม
ขอบคุณทุกคนที่เขากดไลค์ใช่ป่ะ
อีกตีเหรอถ้าถ่ายให้ก็ได้
ใช่ป่ะ
ไม่จะให้ตั้มทักทายค่ะ
ตามค่ะ วิคนดูเยอะว่ะ อุ้ยสองพันคนจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
จ้างเท่าไหร่อ่ะ
พี่ตั้มนะคะ
โอ้โหตั้ม
จ้างคนละ คนละร้อย รวยวะคนละร้อยเท่าไหร่วะเนี่ย
ไปดิไปตีกันดิเดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยวเราจะตีแบตให้ดูนะคะ
มา
เดี๋ยวเรามีตากล้องส่วนตัววันนี้
แป๊บหนึ่งนะกลับกล้องไงวะเนี่ย โอเค
เดี๋ยวเขาดูนะ
ไปดิ บูมไปนับ
ไม่ไม่เอาไม่อยาก
อ๋อ
เอาลูกก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวผมเป็นผู้พากย์ที่ดีให้ครับ แมตช์นี้ครับแมตช์สำคัญครับ แมตช์รักร้าว
แล้วทุกคนก็จะเห็นว่าที่ผมพูดอะจริงไม่จริง
ดูแนวนอนได้ป่ะคุณผู้ชม นี่ได้ป่ะมันจะกว้างกว่าเออ ตะแคงโทรศัพท์ดูไปก่อน ใช่ใช่ใช่ โอ้ย ต้องจะกลับกล้องยังไงอะ เขาให้ตีข้างบนนะไม่ได้ตีข้างล่าง มาเร็ว ตีดีขึ้นกว่าวันแรกเยอะครับมารีตอนนี้ ตอนแรกคือไม่วิ่งเลยตอนนี้เริ่มมีการแบบวิ่งมีพัฒนาการขึ้นเยอะครับ ข้ามป่ะ ไม่ข้ามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย very good น่ารัก วันนี้ผมแพ้เด็กน้องคนหนึ่งที่มาสวัสดีเมื่อกี้นี้ น้องประมาณเจ็ดขวบ แต่เป็นแบบ มือหนึ่งของคอร์ดนี้ ตั้มตั้งกล้องเหอะตั้งแล้วค่ะใจเย็นๆนะคะ เมื่อกี้ลองดูค่ะ พี่ป่วยสวัสดีด้วยครับขอบคุณ สองพันสองร้อย คนนะครับที่เข้ามาดู นะครับเอ่อเป็นแมตช์รักร้าวนะครับผม โอ้โหตีธรรมดายังไม่ได้ แต่ละลูกที่ฝึก อุ๊ยไม่เห็นกล้องเจิกพอดี <laughs> กล้องเจิกฮันแน่ เฮ้ย ระวังแขนหลุดนะเว้ย เออฝึกตีไหม <laughs> อะไรอ่ะโหอยากกดตัวใหม่ดิ โอ้ย ไม่ไหวอย่าฝืน ถือว่าตีแล้วเอ้ยรับลูกตบลูกนี้ได้สุดยอด เฮ้ย อาจจะมีเสียงแบบปอกแป๊กบ้างนะครับแต่ว่าถือว่าเธอตีดีขึ้นเยอะจากวันแรกมาก นี่มีการโยกโยก โยกโยกเออ ยอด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  เฮ้ย ได้แต้มว่ะ นี่คือมาไลฟ์ในไหนวะเนี่ย ไอ
ในไอจีค่ะ
นี่ไอจีเหรอนี่เหรอ ใช่เหรอ
ไม่ก็เฟซบุ๊ก
เหรอ
อ่ะเฟซบุ๊กมั้งหนูว่าเฟซบุ๊กมั้ง
เหรอ บูมมาเรียนดิ เออเออเออ นี่ เอ้าหมดแล้วเหรอ
ไม่หมดพอแล้ว คนดูหาย
เฮ้ยคนดูเพิ่มนะตอนพี่ตีแบดอะ
อ้าวแล้วพอมาคุยอ่ะ
ลด
ขอให้รู้ว่าชอบฟังมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ฟัง เอ๊ะกลับกล้องไงอะ
นี่ไง
ถ้าใครยังไม่ฟังนะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์
กด subscribe นะครับ
กด subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
subscribe
subscribe
ใช่ค่ะ
ไม่มีไม่มีหน้าเล็ก
ช่อง ที่รักเขาไม่สวยเลยอ่ะดูหน้าเขาดิ
โอ้โห
เหมือนแบบ
สวยตั้งแต่เช้าแล้วไปอ่านรายการ ขอให้รู้ว่าฉันนั้นยังรักเธอ แต่เธอยังคงเหมือนเดิม ไม่มีอะไร ที่มันจะดีขึ้นมา ขอให้รู้ว่าใจของฉันที่มี มันยังคงรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป แม้ว่าเธอจะไม่กลับมา
เฮ้ย มีใครอยากจะฟังเวอร์ชันกัน นภัทรไหมคะ
ไม่มีครับ ที่รักร้องพอแล้วเพลงเนี้ย
ที่รักขาที่รักต้องร้องให้เพลงเขาเพราะเว้ย
ครับภูมิใจตัวที่รักมากเป็นเพลงที่ทำออกมานะครับแล้วก็ ลงลงทุน
ลงทุนเองแล้วก็
เองหมดทุกขั้นตอน
ไม่ได้ตังค์คืน
ที่รักเราทำเพราะว่ามันเป็นคุณค่าเว้ย
ที่รักเรา สวยให้หน่อย เขาต้องทำผมใหม่ก่อนเขาไม่สวย ก็ไม่สวยอยู่ดี
สวยแล้ว
หัวเขาล้านอะเขาไม่ได้ระบายหัวมา ที่รักอ่านคอมเมนต์ด้วยเขาอ่านไม่ออกมันเล็กอะ
ขอให้รู้ว่าเพราะมากๆเลยนะคะ ใช่ครับ
ขอให้รู้ว่ารักทุกคนมากเลยนะคะ คือเขาไม่มีที่มัดผมดีๆอะมันยากอะมันเจ็บ โอ๊ย แค่ลูกผมเขาหลุดออกมาเป็นกระจุก
แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะคะ
ก็เนี่ยมันเป็นยาง
นี่ยาใครเนี่ย
ยางแบบเก็บมาจากในรถ
เก็บมาจำพื้นเหรอ นึกว่าเอาหนังกระติกเก็บมาจากพื้น
ไม่ใช่ เหงื่อเต็มเลยอะ เหนื่อย
เก่งนะตีแบตเหนื่อยแล้วยังร้องเพลงเพราะอีกอ๋อเมื่อกี้ไม่เหนื่อยแล้วครับตีกับมารี
เนี่ย ใส่ไม่ดี
<laughs>
เนี่ยเห็นไหมชอบว่าเขาแบบเนี้ยในทุกอย่างที่เขาทำอะเขาก็จะเสียเซลล์
ว่าอะไรนะเขาล้อเล่นที่เนี่ยที่รักเขาชอบแปลว่าผิดเขาชอบหาว่าเขาว่าเขาล้อเล่น
เป็นคนแบบขี้แซวอ่ะขี้แซวแบบ
นภัสดีดกีตาร์มารีร้อง
โอ้โหเอามาดีๆต้านภัทรร้องดีกว่าปะคะ
โอ้
เฮ้ยเขาเล่นเปียโนที่รักร้อง
เฮ้ยเล่นอ่ะ
เฮ้ยพูดเป็นจริงนะ เหมือนที่รักแบบ
ที่รักเอาตั้งไหมแล้วก็นั่งคุยไหม
เออเราน่าจะเอาขาตั้งกล้องมาเนาะ
อย่างเงี้ย
ได้
ร่วงว่ะ
มันจะร่วงลงไป
นี่อะไรมันอุ่นไหม เสียงน้องมารีน่ารักมากๆชอบค่ะ
ใช่เหรอคะ
เฮ้ยไลฟ์ตอนไหนก็ไม่ไลฟ์มาไลฟ์ตอนตีแบด
<laughs> มีคนบ่นนะคะ เพราะไม่มีเพื่อนตีเพราะเราแย่งเพื่อนตีเขามาไลฟ์สดนะคะ
ใช่
แล้วเราก็ หน้าเราก็ย้อนแสง เรา น้องมารีร้องสดหน่อยค่ะ โอ้ my god
ไป
ไม่ได้เขาไม่กล้าเขาเขิน
ท่อนฮุกท่อนเดียว
ร้องเป็นเพื่อนเขา
อืม
ขอให้รู้แล้วแล้ว
ขอขอ
ที่รักคืออะไร
ขอให้รู้ว่าฉันนั้นยัง
ว่าฉัน ยังรักเธอ และเธอยังคงเหมือนเดิม
เดิมเดิม
ไม่มีอะไรที่มันจะดี เอ๊ะเขาเขินอ่ะ
ไม่ต้องเขินหรอกคนดูไม่เท่าไหร่เองสองพันห้าร้อยคนเอง
ใช่ไหม เยอะกว่างานอีเวนต์อีกอ่ะ
มารีเสียงใสมาก ใช่ครับ
เสียงใส
ฝากไปดูบล็อกด้วยนะครับ วันนี้เพิ่งลงนะครับ เป็นบล็อกที่ ทำตอนที่เรา <laughs> ไป ไปรับ
บอกไม่ไม่มีเขา
มันก็ก็ตอนนั้นเราไอ้นี่ไง
นี่ไงนี่ไงอะไรพูดเหมือนกลัวเขาไม่รู้อ่ะอีนี่ไง
ตอนนั้นเราแบบ เราแบบไอ้นี่กันนิดนึงแล้วก็เลย รับไปนะครับ แต่ว่าไม่รับละ
เขาจะบอกว่า เอ่อ ตอนนี้เพลงขอให้รู้ว่ามีคาราโอเกะในจุกแล้วนะคะ
สุดยอดมาก
ใครที่ชอบร้องเพลงนะคะ ก็ไปร้องกันได้นะคะ มาร้องคู่กับเราด้วยได้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะทำเป็นแบบ duet ในจุก
ว้าว น่าสนใจ
แล้วเดี๋ยวเราจะให้กัน นภัทรไปร้องเป็นคู่เรา ได้ไหมคะเบบี
<laughs> เออได้ได้ได้
นี่ ไม่เป็นไรค่ะฮะ
มารีเสียงเพราะที่สุดอยู่แล้ว
โอ้โหอวยกันปะเนี่ย
เอฟ ซี แน่ๆคนนี้
เฮ้ยทุกคนตอนนี้คืออยากให้เราทำอะไรคะอยากให้เราตอบคำถามหรืออยากให้เราตีแบดหรืออยากให้เราเต้นให้ดูหรืออยากให้เราแบบเฮ้ยเขายกตัวที่รัก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เขายกตัวที่รักให้แฟนคลับดูปะ
<laughs> เขาเห็นไปแล้วไง
เขาก็แบบ สดๆไง
พี่กันมีแฟนเป็นนักร้องด้วยใช่
เป็น vlog ที่มีชื่อมารีเยอะมากใช่ไงเพราะว่าเขากลัวเรางอน
ใช่
แอบถ่าย vlog แบบไม่มีเขาอย่างน้อยก็พูดชื่อเขาเยอะหน่อยไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
รู้ทัน
ไม่คือตอนรับงานอะ <laughs> เรา โอเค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 
มีพี่กันอยู่ข้างๆไม่ต้องเขินนะคะหนุ่มเลยโอ้โหยิ่งมีพี่กันอยู่ข้างๆยิ่งเขินนะพูดเลยเพราะว่านี่คือคนที่ขี้แซวแบบตลมากๆอ่ะ คือเวลาแบบเหมือนเราทำอะไรแบบไม่ได้แบบ นึกออกปะ
คืออะไร
คือถ้าเป็นแบบ เพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าพีมอย่างเงี้ย
อืม
นั่งอยู่ข้างๆเขามันก็จะแบบ เฮ้ยดีว่ะ ตรงนี้ดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ support เขาเข้าใจปะแต่เนี่ยมันก็จะ <laughs> อย่างเงี้ย
ที่รักก็รู้อยู่ว่า ไม่ว่ายังไงเขาก็ support อยู่แล้วเว้ย
อยากให้เราตอบคำถามอยากให้เราตอบคำถามอะไรดีคะถามมาได้เลยค่ะเราจะตอบทุกคำถามที่ตอบได้นะคะ Hello Cambodian fan อยากดู อี พี ยี่สิบสองค่ะ
จัดไปให้เขา
ไม่นานเกินรอค่ะจริงๆก็มีอยู่แล้วแหละกะว่าจะลงแต่ว่าอืมก็ ทนดูพี่กันไปก่อนนะคะ เราเล่นก็ดู vlog ของพี่กันไปก่อนเดี่ยวไปก่อนเนาะ ขอให้ได้สักสามล้านวิวแล้วเดี๋ยวจะปล่อย อี พี ยี่สิบสอง ได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ไม่ก็เร็วๆนี้ก็คงปล่อยแหละแต่ตอนนี้ก็ดูแคคตัสของกันนภัทรไปก่อนนะคะสวยมากเลยนะเขาเลือกอยู่ประมาณแบบครึ่งหนึ่งเลยนะ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ
โอ้โหคุณคุณก็เลือกหมดอ่ะผมจะซื้ออะไรผมก็ส่งให้คุณดูก่อนหมดอ่ะชอบไหมอันนี้ดีเปล่า
ไม่จริงอ่ะบางทีก็ต้นอะไรผมมันก็ไม่รู้แบบแพงแน่ๆเราไม่บอกเขาเขารู้
เขาบอกหมด
ที่เราต้องมาเนียน
เขาบอกหมดทุกต้น
รักกันนานๆนะคะ เฮ้ยคนดูจะสามพันแล้วอะนะพัท
โอ้โหว้าว
เฮ้ย ไลฟ์บ่อยๆนะคะคิดถึงทั้งสองคนเลยอยากเห็นฝรั่งน้อยไปกินส้มตำกลางทุ่งนาอีกจ้า ขอไปกินกลางทะเลได้ไหมคะอยากไปตกปลาหมึกมากเลยค่ะช่วงนี้
ไปเลย
เราจะหาเวลาไปตกปลาหมึกกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะ
โอ้โหยากเลย
ไลฟ์กินปลาหมึกสดๆอะปะเฮ้ยโห
หาเวลาเจอกันยากมาก
เมาเรือ
คนหนึ่งก็ถ่ายละครพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ้วกตาย อีกคนนึงก็ถ่ายจันทร์อังคารพุธ
เป็นเวลาที่ ไม่ตรงกันเท่าไหร่
สวยหล่อน่ารักมากๆค่ะ ดูแล้วยิ้มตยิ้มตามตลอด น้องกันให้ของขวัญวันเกิดอะไรน้องมารีคะ
บอกเขาไปดิ
บอกว่า ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงออกจากบ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย น่าเกลียดเปล่า นางไม่ได้นางก็ โอนตังให้ <laughs> ก็แบบมันเป็นช่วงที่ออกไปไหนไม่ได้ไง
ทุเรศ ไม่ได้ inner ให้เราแบบบอกแบบ
ไม่ก็ ไม่ก็เพื่อแบบว่าเหมือนกับว่าก็เหมือนแบบเออแบบแบบไม่แบบไม่สะดวกออกไปซื้ออะไรก็แบบเออเก็บไว้แต่ก็อยากให้ในวันเกิดอะไรอย่างนี้ ก็เลยให้เราแบบเราก็เก็บไว้ไง
สมทบทุน
สมทบทุนเราอยากซื้ออะไรเดี๋ยวเราก็จะแบบเก็บตังค์ซื้ออะไรเงี้ยเอาจริงๆก็ดีเหมือนกันนะผู้ชายแบบเนี้ย เนาะ เราจะได้แบบมีอะไรเราก็แบบเอ๊ะอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะอยากได้อะไรแบบเล็งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ขอให้รักกันนานๆนะคะพี่กันพี่มารี วันหลังถ่ายต้นวาเลนไทน์ให้ดูด้วย
เออ มา คือเหตุผลที่ลืมพูดถึงต้นวาเลนไทน์นะครับไม่ได้ลืมหรอกจริงๆแล้วเนี่ย
พี่กันน่ารัก
หลายคนถามว่าต้นวาเลนไทน์อยู่ไหน นะครับความจริงก็คือตอนนี้
อยู่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลครับจริงๆคือเราเอาไปอนุบาลเพราะว่าสภาพตอนที่มันไหม้ตอนที่นั้นตอนที่ออกรายการที่เราเคยพูดไปนะครับ คือหลังจากที่เราเนี่ย ไม่ได้รดน้ำเขาหนึ่งอาทิตย์นะครับ
คือที่รักอะไม่รดน้ำมัน
เราเราขาดการดูแลเขา คือผมเป็นคือผมไม่ได้อยู่ กับเขาตอนนั้นแล้วผมก็เลยบอกว่าที่รักรดน้ำด้วยนะ
ที่รักที่รักที่รักไม่ต้องเลย
ที่รักรดน้ำด้วยนะ แล้วเขาไม่รดให้ผมเว้ยคือเหมือนเขาแบบก็มารดเองสิ แล้วสุดท้ายต้นไม้พอมันเจอแดดมากๆแล้วมันไม่มีน้ำมันก็เลยแบบ ขาด
ไม่แต่ต้นที่อยู่รอบๆอะคือไม่ไม่เป็นไรเลย
ขาด ขาดน้ำไปดูแล
เพราะว่าต้นนี้เหมือนเพิ่งเอามา แล้วแบบเราก็ไม่รู้ว่าเขาเพิ่งรดน้ำมาหรือเปล่ามันก็เลยกลายว่าเหมือนมันขาดน้ำนานกว่าต้นอื่นมันก็เลยเหมือนไหม้
ใช่ แล้ว แล้วเลี้ยงตรงระเบียงบ้านครับซึ่งแดดเนี่ยโดนโดนทางเดียวนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นไอ้ครึ่งหนึ่งที่มันที่มันโดนแดดมากๆแล้วมันขาดน้ำเนี่ยมันไหม้
แดดแรงมาก
แล้วสีมันแบบ จากสีชมพูอ่ะกลายเป็นสีแบบ ไม่มีสีอ่ะเป็นสีแบบลอกไหม้แล้วกลับมาดูบ้านปุ๊บ
ไม่อะ ดีมากค่ะ
จะร้องไห้ นะครับก็เลยโชคดีที่ว่าเอ่อเจ้าของที่เจ้าของที่ซื้อมาเนี่ยนะครับเขาเขาน่ารัก
ว่าแบบเออแบบเอาเอาไปดูแลให
ค้รับ
เอาไปแบบว่ารักษาอะไรเงี้ยจนตอนนี้มันก็เกือบกลับมาดีขึ้นแล้วเนาะเริ่มเริ่มเกือบกลับมาปกติแล้วค่ะก็
ดีขึ้นดีขึ้นแล้วครับ ใช่ครับเอาไว้รอให้แบบดีมากๆก่อนเราจะไปไถ่เธอคืนมา
เอาแบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบถึงเราไม่รดน้ำมันมันก็เป็นไม่เป็นไรนะคะ
ครับผม เราก็จะไปไถ่เธอคืนมา
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยว
มันย้อนแสงมากเลยนะ
กันนภัทรจะเต้นให้ทุกคนดูนะคะ
ไปตีแบตละ ไม่ใช่ <laughs> ที่รักเขาจะไปตีแบตแล้ว
ที่รักคุยกับคนดูหน่อยอีกหกนาทีครึ่งชั่วโมงเอาไลฟ์ครึ่งชั่วโมง
ได้
ชอบดู TikTok กันไหมคะตอนนี้กำลังเห่อ TikTok มากเลยอ่ะเขาอยากเล่นมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เขาจะให้กันนภัทรถ่ายกับเขาหนึ่งอันซึ่งเขาว่าน่ารักมากฮาแน่ๆ
มาสะกิดผมทุกวันเลยว่าที่รักถ่ายกับเขาหน่อยอ่ะนี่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 
เพราะฉัน เออแล้วพี่กันไม่ยอมถ่ายอ่ะทำไมคะทำไมไม่ยอมถ่ายกับเขาคะ ที่รักถ่ายกับเขาได้ไหมคะ ถ่ายกับเขานะ
ได้
มันน่ารักเนอะ เมื่อไหร่พี่กันจะไปใช้บริการ
คลินิกพี่ฤทธิ์คะ
คลินิกพีเรดคะ
เดี๋ยวไปครับ ไปแน่ๆครับ
จะมีธุรกิจร่วมกันไหมคะ
ตอนนี้ก็ พยายามช่วยเขาอยู่ครับ
ฮะ
แล้วก็พยายามแบบเอ้ยขอตังค์เขากินข้าวบ้างอะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่าตอนนี้คุณมารีรวยมากนะครับ
ไม่จริงเขาไม่รวย แต่อยากรวยมากที่รักเราต้องนั่งฝั่งนี้ดูดิฝั่งโอ้โห
ขายแหม ขาย รู้ที่รักแต่ว่ามันไม่มีมือที่ตั้งไง
ที่รักดูถือของแปลกๆนี่ไงเขามีมือ มือเขายาวมาก
โหผิวใสมาก
ขอบค่ะชอบค่ะ
คิดถึงอีเวนต์มากค่ะ ได้ครับเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เริ่มเริ่ม
น่ารักมากรักกันนานๆนะคะ ใช่ถ่ายด้วยกันน่ารักดีหมายถึง TikTok แน่เลย
เอ่อหมายถึงไอ้นี่ ลูกกรุงเปล่า
ติ๊กนี่ไง TikTok น่ารักมากๆเลยค่ะอันนี้ที่รักบิดเบียนไม่ได้แล้วนะ
อ๋อโอเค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 
พาน้องไปคลินิก รักน้องทั้งสองมากทำทุกอย่างน่ารักหมดเลยค่ะ ทำแกน่ารักที่สุด
โหคงจะมีคนนี้แหละที่ชมมา
TikTok น่ารักมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
น่ารักมากพี่กันน้อยใจไม่มีใครชมเขาว่าน่ารักชมเขาว่าน่ารักหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ขอเสียงคนรักกันหน่อยค่ะ
ที่รัก งี่เง่าแล้วอันนี้
เอ้า น่ารักเหรอ
นี่เราตีแบกกันโหดมากเลยนะไม่มีใครตีเนี่ยสนามนี้
นี่ไงบอกน่ารัก
ร้องเพลงขอให้รู้หน่อยค่ะร้องให้เขาฟังหน่อยแล้ว
ขอให้รู้ว่าใจของฉันที่มี มันยังคงรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป แม้ว่าเธอจะไม่กลับมา
เฮ้ย
เอ้ยเขาเขินอ่ะ ไว้วันหลังเราจะไลฟ์ กันอีกแหละ
ใช่
ถ้าพี่กันยอม
อ้าว เนี่ยกลายเป็นความผิดของเขาไปซะอย่างนั้น
ไม่ก็แบบ
ก็เดี๋ยวไว้รอจังหวะดีๆแล้วกันนะครับที่แบบเรา
ใช่ แต่ว่าระหว่างนี้เราก็จะอัปเดต
ครับ
นะคะ ได้ดู อี พี ยี่สิบสอง แน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็เราจะถ่าย TikTok ลงกันบ่อยๆนะคะ ใช่ไหมคะพี่กัน
อะไรนะตั้มอ๋อแป๊บนึงใกล้ใกล้ใกล้เสร็จแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวก็ไปตีแล้ว เดี๋ยวไปตี
ยังไม่ได้พูดอะไรเหรอ
ขอบคุณทุกคนที่
ใช่ตั้มบอกตั้มยังไม่ได้พูดเลยเลยนะ
อะไรโทษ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 ก็เขาไม่ชอบเล่น TikTok อะเขาเล่นไม่เก่งอะ โอ้โห
ที่รักถ่ายรูปกัน
ว่าจะถ่ายแต่ละทีนะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน
นะทุกคนครับ
เอาอันนี้ออกยังไงอะ
เลื่อนขวา
เอาคอมเมนต์ลงยังไงอะ
เออ
อ่า ถ่ายรูป นี่เรากำลังทำการแคปหน้าจอ เอาแบบมีอันนี้ด้วยปะ
โอเค
นี่ค่ะฮะ เย่ ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำ <laughs> ขอบคุณนะทุกคนที่มาคุยด้วยทั้ง สามพันสองร้อย คนนะคะ
ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ให้เพจเราด้วยนะครับตามกันมาตอนนี้เท่าไหร่ละตอนนี้เท่าไหร่ละ
เย่ ครบ สามหมื่น แล้ว
ใช่ครับ
subscribe เอ้ย ไม่ใช่ follow
ก็ยังไงก็
ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ทุกคนแบบคอยติดตามนะคะ
ครับ
คอยเชียร์
อืม
และเราก็จะ สู้ต่อไป
เย่ ทำให้ดีที่สุด
โอเค
ไปที่แบบต่อแล้วนะดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับผม
บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
เจอกันครับ
บ๊ายบายเร็วตั้ม นั่งพุงยื่นเชียร์
เฮ้ยกูไม่ออกไม่ทัน
เฮ้ย บ๊ายบายนะคะไว้มาคุยกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
เอ๊ะ ปิดไงอ่ะ เอ๊ะ
Finish.